ชาวเน็ตตาดีครับผม
ค่ะ
ไปจับผิดป้ายโปสเตอร์เพิ่น ป้ายโปสเตอร์โปรโมทค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกนะครับโตเกียวมิวสิกคอนเสิร์ตสตรีมมิ่งครั้งที่ 2 วันที่
ครั้งที่สอง
9 มีนาคม 67 นะครับผมเปิดให้ทุกคนเข้ากลุ่มได้แล้วนะครับใครจะจองทักข้อความทางเพจได้เลยที่เพจค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกนะครับ
มีนา ค่ะ ค่ะ วันที่ 9วันนี้วันที่เท่าไหร่5
วันนี้วันที่ 5 แมน
แต่ว่าเพิ่นก็อยากให้ซื้อเร็วๆเด้พี่น้องเพราะว่ามื้อนั้นมื้อที่เพิ่นสตรีมมิ่งวันที่3นั่นมันคนเข้าไปเยอะมากแล้วมัน
เข้าไปพร้อมกัน
ใช่อนุมัติแบบช้ามากกว่าจะอนุมัติได้ แต่ว่าเพิ่นก็ว่าแอดมินเพิ่นก็หลายคนอยู่แล้วก็มื้อวันที่9เพิ่นก็จะเพิ่มแอดมินหลายๆคนอยู่เพิ่นว่า
แมน ครับ
นี่แหละ
ชาวเน็ตจับผิดว่า
ค่ะ
เป็นหยัง ในป้ายโปรโมทคือบ่มีน้องเพลง
ค่ะ
แต่ว่าเขาขอเว้าถึงงานอันนี้ก่อน
งานแรก
ไลฟ์สด EP 1 นะครับ EP แรกของโตเกียวมิวสิกเป็นสตรีมมิ่งไลฟ์ครั้งที่ 1 วันที่
ค่ะ
3 มีนาคมที่ผ่านมานะครับโอ้โห
ยอดถล่มทลาย
ถือว่าประสบความสำเร็จที่สุด
แฟนคลับ แฟนคลับแห่ไปดูเยอะมาก
20,000 คน
หมื่นอัพ
แฟนคลับซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้าไป 20,000 ใบ 20,000 คนนั่งเบิ่งไลฟ์สดอยู่บ้านเนี่ยพี่น้องครับ
ค่ะ ค่ะ
วันเดียวฟันรายได้ไปมากกว่า 2M หรือ 2 ล้านกว่าบาท
ค่ะ
สุดจริงๆมาเห็น
สุดยอดอีหลีแม่ กระแสดีมาก กระแสมาแรงมากของค่ายโตเกียวมิวสิก
แมน เห็นถึงพลังแรงหักของ FC แฟนคลับของทางโตเกียวมิวสิกของทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เลยว่าคนหักเพิ่นหลายอีหลีคนสนับสนุนเพิ่นหลายอีหลี
ค่ะ แม่นค่ะพี่น้อง
ผลงานก็เป็นที่ประจักษ์ มือนั่นเนาะเป็นที่ประจักษ์ขนาด EP แรกที่ยังไม่ได้พร้อมเท่าไหร่เตรียมงานมาแค่ไม่กี่วันเฮ็ดได้ดีคักเฮ็ดขาดคัก
ค่ะ แม่น
นี่ล่ะพี่น้องจนแฟนคลับก็เรียกร้องจนได้มีไลฟ์สด EP ต่อมาภายในไม่กี่วันเลย่นะผ่านมา
ใช ใช่
4-5 วันเองมั้งเนาะเพราะวันที่ 3 ถึงวันที่ 9
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าประมาณ 5 วัน
6 วัน 5 วัน 6 วัน
วันที่ห้าผ่านแค่5วันเตรียมงานอีกทีก็5วันอีกแล้ว แล้วก็สตรีมมิ่งครั้งที่2วันที่9มีนาค่ะ
ครับ
พี่น้องเข้าไปเนี่ยหลายๆเลยค่ะพี่น้องที่ค่ายโตเกียวมิวสิกเนาะไปซื้อกลุ่มปิดได้ อันนี้ก็ราคาเดิมไหม129
ครับผม
บาท ได้แจ้งไหม
อันนี้ยังไม่แน่ใจยังไม่ได้แจ้งราคาไว้ก็ต้องรอที่เขาอัปเดตอีกทีนึงนะครับน่าจะราคาเดิมนั่นแหละ
ยังไม่แน่ใจ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ EP แรกเนาะก็สิมีศิลปินของค่ายโตเกียวมิวสิก
มาครบ
มาครบอย่างครับคั่งเลยนะครับ
ใช่
นำทีมโดยบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ผู้บริหารโตเกียวมิวสิกนะครับและก็มีน้องเพลงพิมรดาแสงทองฟินแลนด์
ใช่ ค่ะ
แล้วก็มีคุณครูชินจังน้องซีแกรมน้องลีโอน้องคอปเตอร์
น้องคอปเตอร์ แล้วก็ศิลปินคนใหม่
น้องซีแกม
น้องก้องวายุ
กับเปิดโตในงานนั้นเป็นบอ่
ใช น้องก้องวายุโตเกียวมิวสิกก็เปิดตัวในวันนั้นคือวันแรกเลยค่ะ
ครับแล้วก็มีศิลปินรับเชิญอีกเยอะแยะมากมาย
ค่ะ ค่ะ
จัดเต็มจัด ใหญ่จริงๆเนาะสำหรับทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ทางโตเกียวมิวสิกนะครับอ่ะแล้วล่าสุดนะครับผมทางค่ายเพลงทางเพจค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกได้อัปเดตโปสเตอร์ล่าสุดนะครับพี่น้องล่าสุดเลยไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมานี่โตเกียวมิวสิกคอนเสิร์ตสตรีมมิ่งครั้งที่
ค่ะ ค่ะ
2 9 มีนาคมเปิดให้ทุกคนเข้ากลุ่มได้แล้วนะครับใครจะจองทักข้อความที่เพจได้เลย
อ่า
แฟนคลับพัตตาดี
คือบ่มีน้องเพลงค่ะพี่น้อง
อ่ะขออนุญาตให้เบิ่งนะครับผมอ่ะ
เบิ่งก่อนเด้อ อ่ะดูก่อนนะ
ที่อันนี้หน้าเพจนะครับ
หน้าเพจ
ขออนุญาตเนาะ หน้าเพจของโตเกียวมิวสิกนะครับนี่เนาะที่เป็นโพสต์ล่าสุดนี้นะ
ค่ะ
อ่ะ รูปโปรโมทก็จะเป็นรูปของ น้องก้องวายุนะครับแล้วก็เป็นน้องซี่แกรม แล้วก็เป็นครูชินจัง
อืม นั่นแหละ
ว่าแมนน้องเลโอลีโอก่อนน้องลีโอ
ลีโอลีโอ
แล้วก็ ครูชินจัง
ค่ะ
แล้วก็น้องคอปเตอร์แค่นี้
น้องคอปเตอร์ ค่ะ
1 2 3 4 5 5 คน
แฟนคลับสงสัยสรุป
5 หนุ่ม
นั่นแหละแล้วแฟนคลับมาคอมเมนต์สรุปน้องเพลงออกเหรอคะ
เอาทำไมไม่เห็นมีน้องเพลงเข้ามาเนาะแล้วก็ไม่เห็นโปสเตอร์
แล้วแฟนคลับก็ เพลงออกเหรอคะเฮ้ยถอนหายใจ
อืม
ว่าน้องเพลงโบยูบอก คนนี้บอกว่าคิดว่าน่าจะออกค่ะและคนนี้บอกว่า
อืม
นางออกเป็นทางการแล้วเหรอครับ เห็นในโพสต์ไม่มีรูปนางขึ้นแต่เมื่อวันสองวันก่อนบอสก็พูดอยู่ว่าบอสบิ๊กอะพูดอยู่ว่าเนาะว่าจะรับออดิชั่นนักร้องหญิงเห็นว่าในค่ายเราไม่มีนักร้องหญิงเลยมีแต่
อืม
นักร้องชาย แฟนคลับก็เลยจับตรงเนี้ยจับประเด็นตรงเนี้ย
อืม
ว่าน้องเพลงจะไม่อยู่โตเกียวมิวสิกแล้วเหรอเพราะว่า EP 2ไม่มี
ไม่เราเห็นอย่างนี้หรือเปล่าเหมือนที่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เคยพูดไว้บอสบิ๊กเคยได้บอกในไลฟ์สดหนึ่งนะครับบอสได้บอกว่าน้องเพลงพิรดาเป็นศิลปินในสังกัดโตเกียวมิวสิกก็จริงแต่น้องเพลงพิรดานี่
อืม เออ เปิดในเพิ่นฟังนะเปิดในเพิ่นฟังนะ อืม
เป็นนักร้องประจำของวงใหญ่คือวง แพรวพราวแสงทองหรือว่าแสงทองฟินแลนด์
ค่ะเอาเปิดฟังเนาะ
มีคลิปหนึ่งที่บอสบิ๊กเคยได้เว้าไว้นะครับผมสิมาเปิดสู่ฟัง
เพลงระดา
น้องเพลงพิมพ์ดา
บางคนบานนอนอยู่โตเกียวมิวสิกแต่ว่านั่งน้องก็เป็นนักร้องประจำวงของแสงทองฟินแลนด์
ค่ะ
วงแม่แพ้วถ้า น้องกับมาก็ต้องให้ผมไม่ได้อยากคือผมน่ะมีสิทธิ์ให้น้องมาได้ทุกเมื่อแต่ว่าถ้าน้องติดแบบว่าอยากไปกับวงผมก็เอาตามใจน้องเลยแต่ว่าถ้าน้องอยากมากับวงผมเอ้ยไม่ใช่ผมสิมากับค่ายผม
อืม
นะครับก็มาได้
ค่ะ
ถ้าน้องอยากมาช่วยในวัน EP แรก
ค่ะ
ในตอนแรกในรอบแรกนะครับ
อืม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 
นี่เดี๋ยวเอาแค่ประโยคนี้ก่อน
ก็
ถ้าน้องอยากมาช่วยใน EP แรกก็มาได้
อ่า
แสดงว่า EP 2 ก็คือไม่มีน้องหรือว่ายังไง
น้องอืม
อ่ะฟังต่อ
เดี๋ยวให้น้องแบบว่าชี้แจงเอาเลยเนาะว่าน้องจะแบบว่า
อยากให้น้องชี้แจงเอาเลย
จะเอาเลย
มาบอนะเดี๋ยวให้น้องเช็คคิวด้วย
เอาตามสบายรวดเพราะว่า
เช็คคิวเหรอ
ว่าน้องมีงานบอค่ะ
เขาเอาแบบมันแค่เขาเอาผ่อนคลายเขาไม่ต้องไปเอากดดันแบบว่า
เข้าควันค่าเข้าแบบกดดัน
ต้องมาต้องมานะเธออยู่ในภายใต้สังกัดฉันเธอต้องมานะเขาเอา
เออ
บ่ได้บังคับ
แต่ว่าเพื่อนก็อยู่ประจำวงนั้นไงเข้าใจบ่
บ่ได้บังคับ
เดี๋ยวให้น้อง
คือตัว
เราน้องก่อนเราเผื่อน้องมีงานหรืออะไรอย่างนี้นะคะเดี๋ยวรอให้น้อง ชี้แจงทีเดียว
นั่นแหละ บอสบิ๊กเพิ่นก็ว่า
อ่ะนี่ก็สรุปประมาณนี้ล่ะ
เพิ่นบ่ได้บังคับ
อืม
แล้วแต่ความสะดวกของน้องว่าน้องจะมาได้หรือมาบ่ได้
อืมอืม อืมอืมอืม
บ่ได้บังคับว่าเอ้ยเพิ่นอยู่ค่ายโตเกียวมิวสิกล่ะต้องมาต้องมาบ่เพิ่นบ่ได้บังคับเพื่อความสบายใจของน้องเพลง
อืม อืม อืม
นี่แหละค่ะ
แล้วเพื่อนกันยังบอกนี่ว่าเนี่ยเพื่อนกันยังได้เว้าเหมือนเปรยๆตั้งแต่แรกๆแล้วว่า
ความใจ ค่ะ
EP แรกน้องจะมาแต่ EP ต่อไปเพื่อนบ่ได้บอกถึงว่าน้องจะมาบอลแล้วก็ในรูปโปรโมทของ
ค่ะ ใช่ ในรูป
EP 2 ไม่มีรูปน้องเพลงแค่นี้แหละชาวเน็ตก็เลยเข้าสงสัยเข้าไปคอมเมนต์นี่แหละว่าเอ๊ะสรุปน้องเพลงออกแล้วหรือว่าอะไรยังไงทำไมไม่มีรูปน้องเพลงแต่ว่าที่นี่ครับพี่น้องถ้าเราไปทำความเข้าใจกับเรื่องตรงนี้จริงๆแล้วนะครับ
ไม่มี สงสัย นั่นแหละ
น้องอาจจะติดงานหรือเปล่าในวันนั้น น้องอาจจะติดงานหรือเปล่า
เดี๋ยวไปดูคิวงานทางแพรวพราวแสงทอง
อืม
ที่พี่แพรวเพิ่นได้โพสต์คิวงานประจำเดือนเนาะพี่น้องเนาะประจำเดือนมีนา
อืม ครับวันที่ 9 อืม
นี่รูปน้องเพลง อันนี้ค่ะพี่น้อง วันที่9ใช่ไหมถ้าวันที่8อยู่ ลาดกระบัง
อืม
วันที่9อยู่นวนครสนามฟุตบอลนวนคร แล้วทีนี้วันที่9ผู้ใหญ่ฟินแลนด์ stream สดอยู่ที่ไหน
ใช่ ไม่แน่ใจเหมือนกัน
อยู่เหมือนที่เดิมไหม
น่าจะที่เดิมมั้ง
ขอนแก่นหรือว่าที่ไหน
อืมไม่แต่ว่าในนี้ก็ไม่ได้มีบอกนี่ว่ามีรับเชิญน้องเพลงใช่ไหม
ที่ไหน แต่ก็ไม่รู้ว่า แม่แพรวก็แกลงรายละเอียดถ้ารับเชิญน้องเพลงแกจะเขียนไว้ข้างหลังนะ
อืม
ว่ารับเชิญน้องเพลงเนี่ย
อืมใช่ไหมเห็นไหมแต่อันเนี้ยวันที่9เนี้ยก็ไม่มีไม่ได้มีระบุ
ใช่ใช่ วันที่ 9ไม่ระบุว่ารับเชิญน้องเพลง
อืม
มีแต่13 14
อืม
แล้วก็ไม่ได้มีนะก่อนหน้านั้นวันที่
อืม
stream สด แม่แพรก็ไม่ได้ลงนะวันที่3น่ะ
อืมไม่ได้ stream มารับเชิญแต่น้องเพลงก็ไปเนาะ
ว่ามีรับเชิญน้องเพลงก็ไม่มี แต่น้องเพลงก็ไปขึ้นวงใหญ่อยู่แล้วหรือว่าน้องเพลงขึ้นวงใหญ่ทุกวันอยู่แล้ว
อืม ไม่แน่ใจเหมือนกันอันนี้ไม่แน่ใจ
เพราะว่าเราก็เห็นน้องเพลงออกงานกับวงใหญ่อยู่ตลอด
อืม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 แต่ทีนี้ จะมีอีกมุมหนึ่งนะครับ มุมหนึ่งคือเป็นโพสต์ของทางโตเกียวมิวสิกนี่แหละครับผมเมื่อวานนี้
ค่ะ
ได้ลงคิวงานแรกของโตเกียวมิวสิกคือวันที่8มีนาคมนะครับเป็นงานแรก
มีน้องซีแกรมเนาะ
ก็มีน้องเพลงมานะน้องเพลงมานะ
น้องเพลงมาแต่ไม่มีน้องซีแกรม
เนี่ย เพราะน้องซีแกมเขาวงเล็บด้วยว่า
วงเล็บว่าติดงาน
ซีแกมติดงานที่กทม
ใช่ติดงานที่ลาดกระบังกับแม่แพรวกับวงใหญ่
อืม อืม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 
แล้วทีนี้แต่วันนี้ไงที่ stream สดครั้งที่2ไม่มีวงเล็บว่าน้องเพลงติดงาน
อืมไม่ได้มีวงเล็บไว้
นั่นแหละแฟนคลับก็เลยสงสัยกันแล้วก็คอมเมนต์ว่า
อืม
น้องเพลงจะใช้แสงทองหรือเปล่าน้องเพลงแสงทองหรือเปล่า
แต่ตอนนี้น้องก็ใช้แสงทองฟินแลนด์นะ เพราะในหน้าเพจของน้องก็คือเพลงพิมดาแสงทองฟินแลนด์
ใช่ใช่ แสงทองฟินแลนด์แม่นค่ะพี่น้อง
แต่ อย่าเพิ่งไปจับผิดว่าน้องออกหรือไม่ออกนะ
ใช
เพราะว่าอย่างคิวงานวันที่8ก็ยังมีน้องเพลงอยู่ในคิวงานอยู่เลย
่ ใช่
เพียงแต่ว่าวันนั้นน้องอาจจะติดงานหรือเปล่าแล้วผู้ใหญ่บ้านก็อาจจะลืมระบุไปหรือเปล่าหรือว่าอะไรยังไง
ใช่ แล้วแฟนคลับก็บอกว่ารอทางค่ายประกาศอีกทีนะคะเพราะว่าเห็นบอสบอกว่าจะบอสบิ๊กออกมาจะออกมาแถลงการอยู่แต่ว่า
อืม อืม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 
ยังไม่บอกว่าวันไหนไงยังไม่บอกว่าเออจะมาชี้แจงเรื่องนู้นเรื่องนี้นะเพิ่นก็ยังยุ่งอยู่กับออฟฟิศใหม่อย่างเงี้ยแล้วก็
อืมอืม อืม
stream สดครั้งที่สองอีกจังซี่แหมก็เลยอาจจะบ่ได้มีเวลาชี้แจงว่าน้องเพลงจะนี่บ่แต่ว่าแฟนคลับก็สงสัยไปหลายคนมากๆว่าน้องเพลงหายไปไหนในวันนี้ใน stream สดครั้งที่สอง
อืม อื ม ครับ อืม แล้วทำไมถึงไม่มีรูปน้องเพลงขึ้นโปสเตอร์ใน stream ครั้งที่2ในวันที่9
อืม นั่นแหละ ใช่
แต่ว่าน้องเพลงก็ยังมีงานที่มีโปสเตอร์วันที่8มีนาคมอยู่กับทางค่ายโตเกียวมิวสิกอยู่นะ
ค่ายโตเกียวก็นั่นแหละ
วันที่8มีนาคมนะครับเป็นงานแรกของค่ายโตเกียวมิวสิกเลยอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมาก็จะมีนำทีมโดยผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์น้องลีโอน้องเพลงพิรดาครูชินจังน้องคอปเตอร์แล้วก็น้องก้องวายุอืม
อ่า อืมนั่นแหละแล้วทีนี้ยังไงเราก็ต้องติดตามต่อไปเนาะว่าผู้ใหญ่บ้านจะว่ายังไงในวัน stream สดหรือว่าผู้ใหญ่บ้านจะออกมาประกาศหรือแถลงการหรือเปล่าว่าที่น้องหายไปเพราะว่าคนถามว่าน้องหายไปไหนวัน
อ่า อือฮึอือฮึ อืม อืม
stream สด อ่า
อืม
ว่าน้องไปงานติดงานที่อันนั้นหรือเปล่าที่นวนครเหรอถึงมาไม่ได้เพราะว่ามันไกลกว่าจะเดินทางมามันครึ่งค่อนวันเลยนะ10 ชั่วโมงเลยนะประมาณนี้
อืมอืมอืม อืม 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 ครับผม อ่ะอันนี้ก็อย่าเพิ่งสรุปกันนะครับอย่าเพิ่ง่ไปตีอย่าเพิ่งไปเขาเรียกว่า
อ่า ใช
ไปคิดกันเองเนาะ
คิดกันเอง
รอทางผู้บริหารออกมาชี้แจงดีกว่าน้องอาจจะติดงานหรือว่าน้องอาจจะมีไปรับเชิญที่วงใหญ่ก็ได้นะครับผมอันนี้รอ่ทางผู้บริหารมาชี้แจงดีกว่าอย่าเพิ่งไปตัดสินอย่าเพิ่งไปทัวร์ลงอย่าเพิ่งไปดราม่าอะไรเลยเนาะ
ใช่ค่ะ ใช ค่ะ อืม แมนค่ะพี่น้อง
รอฟังกันดีกว่าอย่าฝ่าไปตัดสินสงสารน้องน้องกระโดดทั่วถล่มดราม่ามาหลายแล้วช่วงนี้แหม
รอฟัง แม น นั่นแหละนี่แหละเพราะว่าเด็กอายุ17ปีไม่น่าจะมาเจอคำพูดแรงๆจากคนที่ไม่หวังดีเนาะ
อืม อืม อืม
เออเฮากับเห็นอกเห็นใจน้องไหมเนี่ยคนนี้ก็บอกว่าพูดถึงเด็กแบบนี้มันไม่น่ารักเลยเด็ก17เจอคอมเมนต์แบบเรื่องบั่นทอนหัวใจเยอะบั่นทอนจิตใจเยอะ
เมียน อืม อืม กะสิวะ
น้องเขาอาจติดงานที่วงแมนบ่ติดงานวงไงจังสิแม่ค่ะพี่น้องมันอยู่ไกลอาจจะอันนี้ว่ามาบ่ทันจังสิแม่มันไกลมากมันไม่ใช่แบบว่าแค่100กว่าโล
อืม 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 อืม
เออถึงจะ อยู่สตรีมมิ่งแล้วก็ไปวงใหญ่อย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้เพราะวงใหญ่เขารับงานไว้แล้วไงเขารับล่วงหน้าไว้แล้วนั่นแหละค่ะพี่น้องอย่าเพิ่งตีโพยตีไพ่เนาะ
อืม เมนครับผม
อย่าเพิ่งไปว่าอีหยังน้องค่ะพี่น้องรอผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ออกมาพูดดีกว่า
อืม
รอทางบอสสองฝั่งอะออกมาพูดดีกว่า
ครับ อ่ะ
ว่าจะเป็นยังไงว่าน้องจะอยู่ที่ไหนกันแน่เนาะพี่น้องเนาะ
ครับ ครับผมโอเคครับสำหรับมื้อนี้เฮาสองคนกะมาอัปเดตข่าวสารนี่แหละครับมีหลายๆคนสงสัยเข้าไปตัดสินแล้วว่าเอ๊ะน้องออกนู่นนี่นั่นไม่จริงนะครับอย่าเพิ่งไปสรุปนะ
ค่ะ แมน อืม
ให้รอทางผู้บริหารออกมาพูดหรือว่าให้น้องออกมาพูดก่อน
ค่ะ
เฮาในฐานะ FC แฟนคลับเฮากะ ให้กำลังใจเพิ่นแล้วก็
แมน
รับชมที่ผลงานติดตามสนับสนุนที่ผลงานของเขาดีกว่าครับ
ใช่ ติดตาม ใช่ค่ะ
สำหรับมื้อนี้เฮาสองคนขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ